ได้ยินเสียงรถที่ลงมาถ่าเลยบ่
บ่แม่นยายว่ามันเรื่องสิมานวดว่าว่าซั่น
โอ้
นวดจุ๋มเอ้ยยายยายจื้อรถบ่ได้
How are you?
I'm fine and you
I'm fine too.
too
Too.
I'm sorry uh
ป้า ป้าเบิ่งตีน ก่อน
I'm a man น้ำลาย
โฟกัสตีนก่อน
โอ้ย
ฟู My sister you see my ตีน
ปาด my sister
เจ็บปุ๊บๆเลยโอ้ย
ทำไมตีนตีนเป็นแบบนี้ลงมาล้างนาว
แล้วมันเน่าอะไรลี
เบิ่งเป้ากางเกงดู
บอเร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่รองเท้ากับพี่จวง
มันเป็นเม่นพ่อบ่น่ะ
เป็นเม่นหรือเปล่าน่ะ
มันเหี่ยวมั่งเลยนี่
เอามันคือเปียก
เหี่ยวก็เปียกก็เป็นเม่นแถว
โอ้ย
เอาล่างเนาะ
เปลี่ยนเก่ง เปลี่ยนเก่ง
พูดน่ะ
เดี๋ยว
โอ้
ไอเอิญกินข้าว มาเบิ่งนี่อังญ่าไอเอิญ
มันเหี่ยวมั่งเลยก็เลยล่าง
ไอเอิญ
เปิดอันมันหน่อยพวกมันสิบ่อิ่มเอามาจากกะละมังบ่ได้ตีโอ้
เอาคือมีม่านดีแท้นี่
ย
คือมีบ้านประตูดีแท้ใส่เบิ่งดู
อัน
โอ้หลานชายมานอนนี่
มันนายก่อเกียรติกับเมีย
โอ้ในกอเกียรตินอนนี่ติ
ครับผม
เออเพิ่นก็มีลูกไผ่แท้เพิ่นก็มีลูกไผ่มานอนนำเออ ขวดบ่ค่อยมีไว้มื้อนี่
มาพวก
โอ้ ย อันเก็บให้เด้อค่ะ อันซองเกิดกาแฟค่ะ ซองกาแฟนะคะ เก็บเลยค่ะ
ค่ะ
ใส่ถุงนะคะ แต่คุณพี่จะรอข้างล่างนะคะ
ค่ะบุรีบุรีมาตอนที
นี่อย่างมาตอน
โอเค
ต้องอยากได้กาแฟต้องเก็บซองไปแลกเก็บให้เอื้อยแล้วเอื้อยสิซื้อให้ โอเค
เอาไปเบิ้ลเนี่ย
เบิดทั้งหมดอย่าให้มันเป็นเอาไว้เฮ็ดหยังบ่แม่นแนวกินได้มีแต่เป็นขยะ
บ่ได้ไอ้ดาวไอ้กระเป๋าก็ได้
เอดาเราตายแล้วไผสิมาเฮ็ดอยู่นี่
มาพี่จวนซื้อให้เท่าไหร่
เก็บให้เบิด เก็บลงมา เดี๋ยวเราสิขึ้นมาตรวจ ตรวจก่อนโอ้เกี่ยงของหมออยู่อะมาดูใกล้ๆดูตาไอ้บ่ดีใส่แว่นเบิ่งกันนะ
โอ้ยก็
โอ้
คักหมดแล้วมันคัดหมดบ่ดีละ
คักอะตาบ่
ตาบ่ดี
ตาบ่ดีเท่า
บอกแล้วว่าอย่ามักมวนซะหน่อย
เออตะมวน
มันสายตาสั่นเดี๋ยวนี้ใส่น้องไปใส่
เออ พี่น้องมึงอาบน้ำบ่เอาบ่ผ้าขนหนูไปอาบจั่งใดวะนี่ มึงในเสื้อผ้าเปียกเบิด
กระถอดรถแล้วก้อยประตูห้องน้ำมัน
ไปเปลี่ยนกางเกงกางเกงตัวนี้บ่โอเคแล้วมันเป็นคราบแล้ว
สายตาบ่ดีย้อน
ไอ้เห็นจุ๋มมันโมกันโมกันเป็นจีปลา
อืม
มักมวนซะหน่อย
มาบอก
อืม ไปไปเปลี่ยนเกงเร็ว
อย่านิสัยคอยไปใส่
เร็วเสียเงินไปซื้อกาแฟเร็ว
ครับผม
ใส่ใส่ปลาไอ้จุ๋มแล้วหมู
ถามซื่อๆมันเอากระจ้างบ่ได้ว่าเอาเพิ่นเอาไปแล้วกับสิเลี้ยวไปนะ อันนี้พาเสร็จเหรอเนี่ย
แม่มันอยู่นี่แต่พอสัวแล้วมันเสื้อเจ้าอ่ะ
เช็ดถูเตียงเอา
เสือไอ้ดาวตัวน่ะ
ผ้าถูเตียง
พาทูเตียงแล้ว
หืม
เพื่อไอ้ดาวล้างเอามาถูมันมีคนนุ่งอีกแล้วล่ะท่านบ่แม่นย้ายดอนที่นุ่งนะอันนี้ก็บ่นุ่ง
จะเฝ้าเด้อเสร็จเด้อยกไปซะก่อนเด้อ
บ่ได้เซ็ตดอกกูหาผ้าคนนุ่งกู
โยกไปกินพุ่นมาอังยะ
อืม Yes sir
เออไปไปนั่งไปนั่งกินพุ่นผู้เดียวโกโก้
คนโกยังไงก็บ่น่าเกลียด
ไปละ เบิ่นแล้ว โอ้ยขันบ่อาบน้ำบ่มีทางโก้นะจ๊ะ
กินข้าวดิมันนี่
คำว่าอาบน้ำบ่ได้กินกาแฟนะจ๊ะ
เออบ่อาบน้ำบ่อาบน้ำก็บ่ได้กินกาแฟบ่เก็บขยะลงมาก็บ่ได้กินเด้อค่ะกาแฟนั่น
ไม่กินนะแม่ของเจ้าลูกเจ้าไปอยู่เอ้ย
โยนหนีตัวหนึ่ง
แยกมันเร็วๆมันสิกัดกันโอ้มันสิหยังก็มันสิจิกกัน
อุ้มอุ้มอุ้มตัวหนึ่งโยนไปโยนไกล
กระงับกระงับสต็อปชิคเก้น
อุ้ม อุ้มอุ้มมึงนี่ขึ้นรถ เลย
Stop chicken
จับขึ้นรถเลยอุ้มมึงนี่โอ้ยบ่ได้เรื่องอะไรแล้วเถอะเนาะเอาไม้เอาไม้ไปตีมันนี่เอาไม้ไปไล่มันเนี่ยเอาเนี่ย
ละไม่ เอาไม่
ธรรมชาติมันละ
มันสิตีกัน มันสิเจ็บ
มันสิเจ็บเจ็บก็ตาย
ๆอุ้มมันหนีจากกันใช่ไหม
กลัวไปต้มบ่
โอ้ย แยกบอกให้แยกว่าได้บอกให้ไปตีไก่เด่น
มันบ่กัดตัวดอกไก่มันบ่คือหมาดอกนะ
มันเรียนมาแล้ว เอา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 
ตุ้ยมันละตุ้ยมันละมันมากระดุมพี่จูมีกระดุมนี่จังกันบ่มันหมุดเด้งเด้
มันบ่ไปใส่ดอกอยู่แถวนี้ย่างหามันดีๆกระดุมเสือหาย่างอ้อมบ้านอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ย
เอาเงึดหลาย
เดี๋ยวก็เห็นมันอยู่นำมันนี่ละไอ้สิเมื่อแล้วคันมื้อบ่มาก็ล้างให้ได้อตีนนั่นน้ำน่ะอาบไม่เด้อ
มัวแล้วอันก็ประหยัดน้ำบ่มีเงินเสียค่าน้ำ
เฮ้ยเมาไป เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
เอากระดุมเสื้อแม่.